ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่ในรายการเปาแกะกล่องอีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมกับว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมในการที่ผมจะเข้ามาทำการแกะกล่องนะครับผมก็ขอเป็นคลิปแบบพิเศษพิเศษหน่อยละกันนะครับผมในคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้นะครับผมได้รับพัสดุชิ้นหนึ่งมาซึ่งพัสดุชิ้นนี้นะครับผมไม่ได้สั่งออนไลน์มานั่นเองนะครับเราไม่ได้สั่งซื้อจากออนไลน์มาเลยไม่ได้สั่งซื้อจากเว็บไซต์จาก Lazada จาก Shopee หรือว่าจากหน่วยงานหรือเว็บไซต์อะไรเลยนะครับแต่ว่าผมได้มาฟรีๆเลยนะครับผมมานะครับโอ้โหได้มาฟรีๆของฟรีใครก็อยากได้เนาะผมก็หนึ่งคนเลยครับที่อยากได้ของฟรีนะครับผมแต่ว่าของฟรีชิ้นนี้ผมได้มาจากนักแสดงนะครับผมมาหรือว่าได้มาจากดารานั่นเองนะครับผมมานะครับหลายๆคนนะครับผมก็ อาจจะเคยดูนะครับผมในส่วนของละครร้อยป่านะครับผมที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับผมกับร้อยป่าเนาะที่คาช่อง7นะครับผมนำมาฉายให้ดูนะครับทุกคืนนะครับวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมเวลา 20:20 น.เนาะก็นี่ผมก็รับมาจากนักแสดงร้อยป่านั่นเองนะครับถ้าใครดูนะครับผมร้อยป่านะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ใช่ไหมครับมีชุมชนใช่ไหมครับแล้วก็มีพ่อเลี้ยงเนาะที่หลักๆเลยนะครับมี3อย่างที่เราจะได้เห็นนะครับซึ่งรอบนี้นะครับผมง่ายมาจากนักแสดงที่เป็นมือขวาผมของพ่อเลี้ยงนั่นเองนะครับนี่ ดูนะครับผมนี่พี่พลร้อยป่านั่นเองนะครับผมนี่พลร้อยป่านะครับเราได้มาจากพี่พลร้อยป่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราก็ จะเข้ามาทำการแกะให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนนี้ที่ผมได้มาจากพี่พลร้อยป่าเนาะมันเป็นสิ่งที่แบบน่าภูมิใจมากๆเลยนะครับผมที่เราได้รับมานั่นเองนะในส่วนของพัสดุชิ้นนี้ซึ่งผมไม่รู้เลยนะครับว่าข้างในคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับพี่พลร้อยป่าส่งให้กับผมนะครับก็ขอบคุณพี่พลมากๆเลยนะครับผมกับว่าชีวิตจริงนะครับผมก็คือพี่โจนั่นเองนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมพี่โจเนาะที่ได้ส่งพัสดุมาให้กับผมนะครับมาขอบใจมากๆนะครับ โอเคผมมาครับมาเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญกันเลยดีกว่านะครับเราก็จะเข้ามาทำการแกะกล่องกันดีกว่าผมมาครับเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผมรอบนี้นะครับก็ถือว่าแพ็คมาดีนะครับผมในส่วนของพี่พลนะครับหรือว่าพี่โจในการแพ็คมาให้ผมเนาะเราขออนุญาตแกะเลยนะครับโดยใช้ปากกาเจาะสกอร์เทปนะครับปุ๊บ นี่แกะเลยครับปุ๊บ เจาะก่อผมไม่รอแล้วผมว่าเจาะด้านหลังดีกว่าครับอะไรก็ให้เผื่อดูดีหน่อยแล้วกันนะครับผมในการเจาะอากาศด้านหลังนะขยับเข้ามาเลยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ โอ้เรียบร้อยครับ โอเคผมนี่ครับก็เริ่มแกะออกมาแล้วนะครับผมในส่วนนี้นะครับเราก็จะเจาะต่ออีกนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเวลาผมใช้ปากกาแหลมๆเจาะแล้วจะมีผลกระทบต่อของข้างในก่อนหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่เวลาผมเจาะนะครับผมก็ระมัดระวังนะเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ใช่คลิปแรกเนาะที่เราได้เข้ามาแกะก่อนนะครับเพราะว่าเราได้เข้ามาทำการแกะก่อนมาก็ถือว่าหลายคลิปนะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่แบบเยอะมากๆนะครับผมในการแกะก่อนนะครับผมนะครับก็สิ่งที่เราเห็นเลยนะครับนี่อะไรเนี่ยอ้าวอะไรเนี่ย มีซีลเนาะหรือว่า bubble นั่นเองนะครับผมก็ผมเรียกไปก็สองแบบนะครับผมในส่วนของซีลกันหลายๆคนอาจจะเรียกว่า bubble นะครับผมก็คือฟองน้ำนั่นเองนะลูกโป่งนะ bubble แปลว่าลูกโป่งนะเดี๋ยวจะเอาออกมากันเลยดีกว่านะครับมีการแพ็ค bubble มาให้ด้วยนะครับถือว่าพี่โจ้เรานะครับผมก็ถือว่าแพ็คของมาดีนะแพ็คของมาให้ดีมากๆเลยนะครับผมมีการแพ็คการกระแทกมาให้ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับข้างในนะครับผมดูแล้วไม่ใช่ของกินแน่นอนครับดูแล้วนะครับไม่เหมือนของกินแม้แต่นิดเดียวเลยครับให้ผมมั่นใจครับว่าข้างในนะครับผมไม่ใช่ของกินแน่นอนนะครับไม่ใช่ของกินแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปุ๊บนี่ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมข้างในเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยข้างในคืออะไรครับนะครับข้างในเป็นเจลเนาะเจลแอลกอฮอล์นะครับผมขอบคุณพี่โจด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมสิ่งที่เมืองไทยเราอยากได้มากที่สุดก็คือเจลนะครับผมแล้วก็ภายในกล่องนอกจากเจลแล้วนะครับเจลให้มา2ขวดแล้วยังมีต่อครับผมยังมีเป็นแมสด้วยครับผมนี่โอ้ คือแบบช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะทำให้แบบการใส่แมสผ้าปิดปากใช่ไหมครับแล้วก็การใช้เจลล้างมืออย่างสม่ำเสมอนะครับผมก็เป็นแนวทางแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับในการที่จะช่วยให้เรานะครับผ่านพ้นโควิดได้โอกาสที่เราจะติดโควิดก็จะน้อยลงใช่ไหมครับซึ่งการความเป็นจริงแล้วนะครับผมในการที่เราล้างมือนะครับใส่ผ้าปิดปากเรายังไม่เพียงพอนะครับผมในการที่จะทำให้เราห่างไกลจากโควิดนะครับในทุกๆวันนะครับการที่เราเดินทางสัญจรไปไหนมาไหนอยู่แล้วนะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราพบเจอผู้คนมากมายใช่ไหมครับแล้วเราก็อยู่ใกล้ๆชิดกันซึ่งการที่เราอยู่ใกล้ชิดกันนี่แหละครับไม่ว่าเราใช้เจลล้างมือหรือว่าใส่ผ้าปิดปากไปแล้วนะครับเราก็ยังมีโอกาสติดโควิดได้จากการที่ เราแบบสมมุติระหว่างที่เราเดินอยู่ใน BTS ใช่ไหมครับเราเผลอหยิบขวดน้ำขึ้นมากินน้ำผมและคนสัมผัสเราสมมติที่เดินผ่านเรานะครับมีเป็นโควิดนะผมสมมติขอเป็นโควิดนะครับเราเดินกินน้ำอยู่เป็นโควิดใช่ไหมครับช่วงเวลานั้นแหละครับเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรานั้นสามารถได้รับเชื้อโควิดนะครับผมจากคนรอบข้างกันไม่ว่าจากตอนที่เรากินข้าวนะครับหรือว่ากินน้ำนั่นเองนะครับทำให้เราแบบว่าเราก็ระมัดระวังมากขึ้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ให้เราอยู่ห่างจากคนอื่นนะครับในระยะ 1-2 เมตรนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับช่วงนี้บนรถไฟฟ้า MRT และ BTS นะครับเขาก็มีการจัดเก้าอี้นะผมเป็นเก้าอี้แล้วก็ในโรงหนังก็จะมีการจัด2เก้าอี้เว้น2เก้าอี้เนาะประมาณนี้นะผมซึ่งแต่ละที่นะครับผมก็จะมีวิธีการจัดนะครับผมที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเราจะลองมาใช้เจลกันเลยดีกว่านะครับขอบคุณมากๆขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะครับมาผมเดี๋ยวเราจะลองกดใช้เจลดูดีกว่าครับเป็นเจลยี่ห้อเพียววลีนนะครับผมนี่ซื้อยี่ห้อมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามา ใช้เจลดูดีกว่าครับเป็นแอลกอฮอล์นะครับผม 73% นะ กลิ่นหอมดีนะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่นะครับผมใช้เจลล้างมือผมกดไป3หยดเนาะนี่ผมเวลามา ไปกลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็หอมไปนะมือเย็นสบายเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็ใช้เจลล้างมือนะครับผมนี่ไปเจลล้างมือของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้เจลล้างมือนี่แหละครับในการล้างมือนะครับผมพี่โจโดยส่วนนี้คือเจลล้างมือที่บ้านผมนะครับหมดพอดีเลยนะครับก็ใส่สบู่ล้างมือเนาะการผมได้เจลล้างมือมาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนี่ ถือว่าดีนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่โจ้นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็คนแบบไม่ใช่แค่คนเดียวนะเพราะพี่โจ้นะเห็นเขาว่าเขาจะเข้าไปทำการแจกแฟนคลับเขาด้วยนะครับไม่รู้ว่ากี่คนนะครับแต่ว่าผมก็รู้สึกดีใจนะที่มาจากพี่โจ้นะครับนี่โอ้ได้มาแล้วก็ทำให้มาสะอาดนะครับสะอาดมือหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่ขอบคุณพี่โจ้มากเลยนะครับไม่รู้ขวดหนึ่งเท่าไหร่นะเย็นด้วยนะเย็นมากเลยนะครับพามือแล้วมือรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นมาเลยนะครับไม่เหนียวด้วยนะนี่ไม่เหนียวเลยนะครับมือแบบธรรมดาเจลล้างมือแบบที่เป็นแบบอะไรนะแบบ เจลเนาะแบบที่กดแล้วเป็นเจลใช่ไหมครับมันจะลื่นๆใช่ไหมกันนี่มันเป็นมันไม่ใช่เจลนะครับผมนี่เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์นะเพราะว่าเจลก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ในการฆ่าเชื้อเจลมันก็จะเหนียวมือหน่อยใช่ไหมครับส่วนนี้เป็นแอลกอฮอล์เลยนะครับผมก็ เป็นน้ำนะครับเมื่อเป็นน้ำเนี่ยเวลาเอามาถูอะไรมือก็จะไม่ค่อยเหนียวนะให้มา2ขวดเลยนะครับเนี่ยโอ้ดีมากนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนี่ให้มา2ขวดเลยนะ60มิลลิลิตรนะครับผมแล้วก็สามารถลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99.99% โดยที่ไม่ต้องล้างออกนั่นเองนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากนะครับแล้วก็แก้ผ้าปิดปากมาผ้าปิดปากสีฟ้าซึ่งผมชอบสีฟ้าด้วยนะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับรู้ด้วยครับว่าผมชอบสีฟ้าในของผ้าปิดปากก็เป็นผ้าปิดปากผ้านะครับผมที่ให้เราสามารถนำมาซักแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับผมในส่วนนี้แล้วก็ที่แต่ก็คือเจลนะนี่เป็นแบรนด์นี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับแบรนด์นี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับผม 73% แล้วก็มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยแล้วก็วันหมดอายุเรียบร้อยนะครับมั่นใจได้แน่นอนนะครับเพราะว่า ทุกอย่างนะครับปลอดภัย 100% นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมคงจะมีโอกาสนะครับได้ออกไปเจอกับพี่โจ้เนาะไปเสียดายนะครับผมที่ในวันนี้นะครับผมประเทศไทยเราและทั่วโลกนะครับผมประสบปัญหาแบบเดียวกันเลยนะครับคือประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคโควิด -19 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ระดับโลกบางคนจะคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่แค่ในประเทศไทยนะครับที่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นผลกระทบของทั่วโลกเลยนะครับผมที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้แล้วก็ทั่วโลกนะครับผมก็มีผู้เสียชีวิตทุกวันนะครับผมมีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยนะครับผมและนะครับกลับกันคือประเทศไทยเรานะครับเริ่มน้อยลงทุกวันด้วยครับผมนะครับนี่แหละครับเป็นผลจากความร่วมมือนะครับผมของเพื่อนๆแต่ละคนของพี่ๆน้องๆแต่ละคนประชาชนแต่ละคนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับผมกับรัฐบาลนะครับผมทำให้ประเทศไทยเรานะครับ มีแบบวันนี้นะครับผมว่าที่มีผู้ป่วยโควิดนะครับไม่ถึง10คนแล้วนะครับเป็นระยะเวลาต่อเนื่องมาหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับผมก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมบอกว่านะครับผมเมื่อโควิดหายแล้วนะครับผมก็จะมีโอกาสได้ไปทำคลิปนะครับข้างนอกอีกนะครับอิสระเช่นเดิมเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแค่คลิปในรายการเปาแกะกล่องเนาะอาจจะเป็นรายการที่หลายๆคนนะครับเบื่อมากๆเพราะว่าเราแกะกล่องมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าคือคลิปนี้แล้วเราแกะกล่องมาทั้งหมดกี่คลิปแล้วนะครับผมนะครับผ่านมาเยอะมากๆผมเองนะครับเป็นเจ้าของคลิปนะครับผมเจ้าของ channel ทำคลิปมาก็ไม่รู้ว่ากี่รอบแล้วนะครับผมในส่วนของรายการเปาแกะกล่องวันนี้เข้ามาพบกับเปาแกะกล่องเปาแกะกล่องโอ้โหเยอะมากนะครับในรายการเปาแกะกล่องนะครับก็ ถือว่าเปาแกะกล่องในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับเพราะว่าเราได้รับเจลมานะครับผมจากนักแสดงจากเรื่องร้อยป่านะครับพี่โจหรือว่าพี่พลร้อยป่านั่นเองนะครับขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับขอบคุณมากครับผมที่ส่งเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ผ้าปิดปากมาให้ผมได้ใช้นะผมในช่วงสถานการณ์วิกฤตแบบนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะผมอ่ะนะครับผมก็เอาไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมนะครับในรายการเปาแกะกล่องนะครับที่เราได้เข้ามาทำการแกะกล่องเจลนะที่พี่โจส่งมาให้กับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้คนใหม่นะครับก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมกับว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปานะครับผมก็จะขออนุญาตลาเพื่อนๆกันละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อน สวัสดีครับ